ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับเพื่อนๆเอาวันนี้เพื่อนๆอย่าทำแบบนี้นะครับ อย่างที่เห็นอยู่ข้างหลังนะครับ ก็คือเปิดแข้งสายพานนะครับ การเปิดแข้งสายพานมีอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ เพื่อนๆจะมีอันตรายถึงชีวิตได้อย่างไรนะครับ และมีอันตรายต่อตัวช่างได้อย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้เอามา เล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆอันตรายจากการเปิดแข้งสายพานนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเล่าประสบการณ์และก็เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น อ่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับเพื่อนๆ นะครับรถที่ อ่าเปิดแข้งสายพานเวลาขับไปนะครับเพื่อนๆเคยเกิดปัญหาก็คือเวลาขับไปแล้วก้อนหินหรือว่าเศษไม้กระเด็นเข้าไปภายในห้องสายพานนะครับเพื่อนๆนะครับ เศษเมื่อเศษหินเศษไม้กระเด็นเข้าไปนะครับ ก็ทำให้เกิด อาการชามหลังล็อกนะครับ เพราะว่าเขาจะไป ขัดกันกับชามชามสไลด์หรือว่าชามสายพานตัวหลัง แล้วก็ล็อกกันกับตัวเครื่องนะครับทำให้เวลาขับไปดีๆ แล้วเกิดล้อหลังล็อกเองโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง นะครับเพื่อนๆ เศษหินเศษไม้ที่กระเด็นเข้าไปอาจจะไปขัดทำให้สายพานได้ขาดได้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ปัจจัยสำคัญเลยนะครับ ที่เคยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับ เมื่อเปิดแข้งสายพานแล้วขับไปหรือลองเครื่องรถ นะครับ มีพี่ช่างคนหนึ่งในกลุ่มช่างเรานี่แหละนะครับเพื่อนๆ นะครับ ทำการเปลี่ยนสายพานแล้วก็ทำการประกอบ test รถนะครับ เวลา test นะครับสปริงเหวี่ยงออกมาออกผ่านรู ระบายอากาศที่ข้างหลังออกมาโดนตัวคนนะครับเพื่อนๆเส้นเลือดใหญ่ที่แขนเกือบขาดนะครับ เพื่อนๆต้องหยุดงานไปเป็นเดือนนะครับ อันนี้ เวลาเราทำงานเราก็ต้อง ระวังแล้วก็ป้องกันตัวเราเองด้วยนะครับ ถ้าเราเปิดแข้งสายพานขับแบบนี้นะครับ อาจจะกระเด็นมาโดนผู้ขับขี่หรือคนซ้อนท้ายได้นะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็เกี่ยวเนื่องกับความสึกหรอที่จะตามมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นดินน้ำ นะครับ โคลนตมเข้าไปสร้างความเสียหายให้กับชุดสายพานนะครับเพื่อนๆ
ครับเพื่อนๆครับหลังจากที่ผมได้กล่าวไปเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆ นะครับคำว่าสปริงที่กระเด็นออกมานะครับสปริงที่กระเด็นออกมากระเด็นออกมาจากตรงไหนนะครับกระเด็นออกมาได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดที่สปริงตัวที่ว่าอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับว่า มีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่สปริงจะกระเด็นออกมานะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นชุด ชามคลัตช์หรือว่าชามสไลด์ของ อ่าตัวนี้จะเป็นของยามาฮ่านะครับเพื่อนๆเป็นของยามาฮ่านะครับ อ่าลักษณะเหมือนกันเลยยามาฮ่าฮอนด้าซูซูกินะครับเพื่อนๆ คล้ายคลึงกันแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆ
เพราะว่าข้างในนี้นะครับเพื่อนๆข้างในเพื่อนๆจะเห็นสปริง นะครับ เมื่อเกิดแรงเหวี่ยงนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าสาเหตุเกิดจากอะไรที่ทำให้สปริงตัวนี้ นะครับ กระเด็นออกมานะครับเพื่อนๆ นะครับ ลักษณะ ลักษณะของสปริงที่อยู่ข้างในนะครับเพื่อนๆผมจะยกตัวอย่างนะครับยามาฮ่าฮอนด้าจะ คล้ายๆกันเลยนะครับ เขาจะมีแป้นรองตรงนี้ก่อนนะครับ แป้นรองสวมกันสปริงเลื่อนซ้ายขวาแล้วก็ นะครับ ถ้าเป็น Honda เขาก็จะมีแป้นรองสปริงข้างบนอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆ ทีนี้ ก็มีเพื่อนๆช่างนี่แหละพี่ๆช่างในกลุ่มช่างของเรานี่แหละนะครับเพื่อนๆ นะครับ เปิดแข้งคลัตช์ นะครับเปิดแข้งคลัตช์เปิดฝาครอบออกแล้วทำการสตาร์ทเครื่อง test นะครับ เพราะว่าเปลี่ยนสายพานเขาต้อง เขาต้อง test อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ test ดู ว่าสายพานตึงสายพานหย่อนแค่ไหน สายพานมีอาการเต้น กระตุกไหมนะครับ บังเอิญนะครับ ไอ้สปริงตัวนี้นะครับ อ่ามันกระเด็นออกมานะครับ มันหลุดกระเด็นออกมานิ้วเกือบขาดนะครับ อ่าเกือบโดนเส้นเลือดที่แขนนะครับเพื่อนๆนี่ให้ระวังเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปเปิดฝาครอบสายพานนะครับ เราไม่ปิดเราไม่ครอบ มันเป็นรูระบายอากาศอยู่ข้างบนนะครับ มันมีโอกาสที่สปริงตัวนี้จะกระเด็นออกมาโดน ตัว ตัวช่างเอง ที่ทำการซ่อมนะครับ หรือบางครั้งบางทีอาจจะกระเด็น ใส่ผู้ขับขี่หรือผู้ซ้อนท้ายนะครับเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้อันตรายถึงชีวิตเหมือนกัน นะครับเพื่อนๆ นอกจากนี้นะครับเมื่อชุด ชุดชามคลัตช์หรือว่าชามสไลด์ตัวนี้นะครับทำงานอยู่ในห้องแคร้งนะครับทำงานอยู่ในแคร้งนะครับ ผมเคยเจอน็อตยึด น็อตยึดฝาปิดเฟืองสตาร์ทนะครับ ที่เป็น น็อตไขควงแฉกนะครับ วิ่งมาล็อก ล็อกตรงนี้ใส่กับแคร้งเครื่องนะครับ ล้อหลังล็อกเลยนะครับ ไม่หมุนเลยนะครับ ดังนั้นเวลาเพื่อนๆเปิด เวลาเพื่อนๆเปิดแข้งสายพานนะครับกับขี่นะครับ มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะเหยียบแล้วก็ทำให้ก้อนหินกระเด็นลงไปในห้องสายพานและเศษไม้ลงไปในห้องสายพานทำให้เกิดชามคลัตช์ล็อกแล้วก็ล้อหลังก็จะล็อกตามไปด้วยบางครั้งบางทีมันอาจจะไป ขัดกันกับสายพานนะครับทำให้สายพานเราขาดนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นอันตรายอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าขับไปดีๆ มีก้อนหินกระเด็นเข้าไปแล้วล้อหลังเกิดล็อกนะครับ เป็นอันตรายต่อชีวิตเราแน่นอนนะครับรถอาจจะล้ม ล้มคนเดียวไม่เท่าไหร่นะครับคันข้างหลังมาอาจจะมาซ้ำเข้าไปอีกนะครับเพื่อนๆ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยก็ควรที่จะ หาอะไรปิดแข้งไว้นะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆ เมื่อพูดถึงท่อระบายอากาศห้องเฟืองท้ายหรือว่าสายหายใจหรือว่าท่อหายใจที่ต่อเข้ากับชุดเฟืองท้ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Yamaha Honda Suzuki หรือค่ายอื่นค่ายใดนะครับเพื่อนๆนะครับ หลักการทำงานของท่อระบายอากาศหรือว่ารูหายใจนี้นะครับ เวลาเราสตาร์ทเครื่องนะครับ อยู่ในรอบเดินเบาจะเกิดเป็นสุญญากาศดูดอากาศเข้าไปข้างในนะครับเพื่อนๆ และเมื่ออ่าและเมื่อเราขับขี่ความเร็วสูงนะครับ จึงจะเกิดการดันอากาศออกมานะครับเพื่อนๆ ในช่วงที่เราจอดรถหรือว่าในช่วงที่รอบเครื่องเดินเบานะครับเพื่อนๆ ถ้าหาก เราไม่มีตัวป้องกันนะครับ ไม่มีตัวป้องกันเวลา เราเดินเบานะครับ รอบเดินเบาจะเกิดการ ดูดฝุ่นละอองนะครับ ดูดฝุ่นละออง ดูดไอน้ำดูดน้ำ หรือแม้กระทั่งเวลาเราล้างรถนะครับ จะทำให้น้ำไหลลงไปในห้องเฟืองท้ายนะครับเพื่อนๆ แล้วทีนี้ก็จะเกิดเป็นสนิมเกิดเป็นความโคลนตมนะครับ สร้างความเสียหายให้กับชุดเฟืองท้ายนะครับ โดยอาการเริ่มแรกนะครับ ของชุดเฟืองท้ายก็จะมีอาการหอนนะครับ หอนเหมือนกับเป่านกหวีดเลยนะครับ วีดขึ้นมาเลยนะครับ ที่ความเร็วรอบสูงนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ฝาก นะครับว่า อ่าอย่าอุดนะครับ ไม่แนะนำให้อุดแล้วก็ไม่แนะนำให้ปล่อยลอยไว้นะครับ ถ้าเราปล่อยไว้นะครับ อาจจะทำให้ฝุ่นน้ำโคลนตมเข้าไปในห้องเฟืองท้ายได้นะครับเพื่อนๆ
ครับเพื่อนๆเมื่อพูดถึง ท่อระบายอากาศของห้องเฟืองท้ายนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะของรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์ค่ายไหนก็ตามแต่ห้ามอุดนะครับห้ามอุดนะครับ ต้องต่อเข้ากับ ชุดกรองนะครับเพื่อนๆชุดกรองหรือตัวป้องกันฝุ่นเข้านะครับเพื่อนๆเพราะว่าในจังหวะที่ ในจังหวะที่เครื่องยนต์อยู่ในรอบเดินเบานะครับมันจะกลายเป็นสุญญากาศนะครับจะดูดอากาศเข้าไปดังนั้นถ้าเราไม่ต่อเข้ากับกรองหรือว่าชุดป้องกันฝุ่นละอองนะครับฝุ่นจะเข้าไปนะครับเพื่อนๆ แล้วทีนี้ถ้าฝนตกแล้วก็จะดูดไอน้ำดูดน้ำเข้าไปนะครับอาจจะทำให้เฟืองท้ายเรา สึกหรอหรือหอนได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าในชุดเฟืองท้ายนี้นะครับอย่างที่บอกไว้นะครับ ในรอบเดินเบาจะเกิดเป็นสุญญากาศดูดนะครับดูดเข้าไปนะครับดูดอากาศเข้าไปนะครับ ในรอบที่เราเร่งเครื่องอันนั้นเขาจะดันออกนะครับเพื่อนๆอันนั้นเขาจะดันออกนะครับเพื่อนๆอันนี้ อ่านี่ก็คือหลักการทำงานของรูระบายตรงนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับดังนั้นเราก็ควรต้องหา อุปกรณ์มาป้องกันนะครับไม่ให้น้ำเข้าไม่ให้ฝุ่นละอองเข้านะครับแล้วทีนี้น้ำมันเฟืองท้าย น้ำมันเฟืองท้ายนะครับเพื่อนๆนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายไม่ว่าจะของ อ่าค่ายไหนก็ตามแต่นะครับ จริงๆแล้วน้ำมันเฟืองท้าย อ่า อย่างค่าย Honda นี้เขาบอกว่าเปลี่ยนถ่ายทุกๆ สองหมื่น กิโลถึง สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะครับ หรือว่าเปลี่ยนถ่ายพร้อมกันกับสายพานไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นยามาฮ่าเขาให้ทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับ แต่คำแนะนำของผมนะครับเพื่อนๆ คำแนะนำผมให้เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ น้ำมันเครื่องสองครั้งต่อน้ำมันเฟืองท้ายหนึ่งครั้งจะเป็นดีที่สุดนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะครับ เพื่อนๆจะเอา ไปเปลี่ยนถ่ายที่ทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรก็ได้นะครับเพื่อนๆแล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่งบประมาณนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือคำแนะนำเฉยๆนะครับเอานะครับสำหรับ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สรุป งานก็คือไม่แนะนำให้เปิดแข้งสายพานแบบนี้นะครับ ถ้าเปิดแข้งสายพานมีโอกาส เกิดอันตรายได้สูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศษหินกระเด็นกระเด็นเข้าไปเศษน้ำเข้าไปทำให้ห้องสายพานเกิดความเสียหายนะครับ เพราะว่าในห้องสายพานมีอุปกรณ์หลายอย่างเลยนะครับ รวมไปถึง ท่อระบายที่เฟืองท้ายนะครับ ไม่ควรอุดนะครับ ไม่ควรอุดแล้วก็ไม่ควรปล่อยให้ ปล่อยให้ลอยไว้เหมือนอย่างในคลิปนะครับ เพราะว่าโอกาสที่ น้ำจะเข้าแล้วก็ทำความเสียหายให้กับชุดเฟืองท้ายมีเยอะนะครับเอ้าคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก็ อ่ะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆครับ